สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแฟนคลับหมอปลั๊กฟาร์มทุกทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะผักบุ้งอยู่กับเสี่ยศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
จะพาพี่ๆน้องๆนะคะ มาดูพ่อพันธุ์ควายเผือกตัวนี้เลยตัวนี้ชื่อว่าเจ้าโรนัลโดนั่นเองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราให้เสี่ยเสี่ยศักดิ์เนี่ยช่วยแนะนำลักษณะแล้วก็จุดเด่นของเจ้าโรนัลโดให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับ เจ้าโรนัลโด้เป็นลูกชายเจ้าซันนะครับเป็นลูกชายลูกลูกชายเจ้าซัน อ่าเป็นหลานป๋าปัง
อ่า
สายทองสุขครับ ส่วนแม่ก็เป็นแม่คำขวัญครับสายเงินอุทัยนะครับ อ่าเงินอุทัยบวกกับทองสุขครับ ก็จะออกมาเป็นโรนัลโด้นะครับ
อ๋อเจ้าโรนัลโด
โล ครับโรนัลโด้มีจุดเด่นคือเป็นเป็นควายเผือกที่
หล่อมาก
อ่ามีวงเขาที่เป็นเขาเขาเขาไทยนะครับเป็นเขาไทยแล้วก็เป็นเขาตกคันช้อนแล้วก็เป็นควายที่มีลำตัวยาว
อ๋อค่ะ อืมเดี๋ยวดูลำตัวข้างๆนิดนึงกล้องแพน
ลำตัวยาวแล้วก็ ขับลำตัวยาวแล้วก็ พวกเนื้อหนังก็จะดีอยู่ครับ
ค่ะ
ครับเหมาะเหมาะ
โครงสร้างใหญ่
ครับโครงสร้างดีครับแล้วก็ ตอบโจทย์เกษตรกรในเรื่องในเรื่องของคนที่ชอบสีชมพูครับ
อ่าควายเผือก
ก็ฝากพี่น้องฝากพี่น้องที่คนรักสีชมพูสร้างสีชมพูไปกับโรนัลโด้นะครับ
สร้างสีสันไปกับเจ้าโรนัลโดของเราเลยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะหล่อทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ครับ
<laughs> สำหรับใครนะคะที่สนใจในส่วนของน้ำเชื้อ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่หมอปลั๊กฟาร์มของเราได้เลยนะคะเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยศักดิ์มากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมครับผม ครับผมครับผม